ชมกันชัดๆ สุภโชค จัดแอสซิสต์เกมเจลีกหลังถูกส่งลงสนามเพียงแค่ 4 นาที สุภโชคสารชาติดาวเตะทีมชาติไทยได้โอกาสประเดิมสนามให้กับฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรสโมสรดังในศึกเจลีกญี่ปุ่นเป็นนัดแรกหลังจากที่ถูกยืมตัวไปจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยดาวเตะวัย 24 ปีถูกเปลี่ยนตัวลงสนามแทนคาซูกิฟุกาอิในนาทีที่ 68 ก่อนที่จะใช้เวลาเพียงแค่ 4 นาทีในสนามแผลงฤทธิ์ทำแอสซิสต์แรกของตัวเองด้วยการสปีดไปรับบอลก่อนเปิดย้อนกลับมาให้เรียวตะอาโอกิกดเสียบเสาเข้าไปเป็นประตูนำห่าง 5-0 ซึ่งหลังจบเกมดาวเตะทีมชาติไทยเผยความรู้สึกว่าดีใจกับผลงานของทีมและดีใจกับตัวเองที่ได้มีโอกาสสัมผัสเกมเจลีกเป็นครั้งแรก ส่วนจังหวะที่ทำแอสซิสต์ได้นั้นก็ต้องชมเพื่อนร่วมทีมที่มีส่วนและการวิ่งมาได้ถูกจังหวะพอดี สุดท้ายก็ขอขอบคุณแฟนบอลซัปโปโรทุกท่าน ทั้งที่ตามมาเชียร์ที่สนามและดูอยู่ที่บ้านก็ขอให้เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป แข้งทีมชาติไทยกล่าวหลังจบเกมสำหรับผลการแข่งขันในเกมนี้ฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรเป็นฝ่ายบุกเอาชนะโชนันเบลมาเร่ 5-1 เก็บ 3 แต้มสำคัญขยับรั้งอันดับ 11 ของตารางด้วยการมี 28 คะแนนหนีห่างโซนสุ่มเสี่ยงตกชั้นได้สำเร็จ